เวลาสอน ครูสอนให้นักเรียนปิดไมค์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูจะมีเวลาให้ได้พูดคุยกันเนาะก็เปิดไมค์ แต่ว่าครูสอนให้ปิดไมค์ก่อนนะครับ <coughs> เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง พฤติกรรมทางเพศนะครับ ก็จะเป็นพฤติกรรม ที่แสดงออกเนาะ แล้วก็ พฤติกรรมที่ควรจะปฏิบัตินะครับ ทั้งเพศชายเพศหญิง แล้วก็เพศ เพศวิถีหรือว่า คนข้ามเพศนะครับ พฤติกรรมทางเพศเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศนั้นๆ หรือให้เหมาะสมกับเพศวิถีนะครับ แล้วก็ให้ระวังเรื่องการ คุกคามทางเพศ แล้วก็ การล่วงละเมิดทางเพศ มีคนเข้าใช่ไหม ต่อนะ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศวิถี คราวนี้เพศวิถี เดี๋ยวมาดูเพศ ทั่วไปก่อน เพศตามธรรมชาติก็จะมีอยู่2เพศนะครับ ก็คือเพศชายกับเพศหญิง นะครับ ก็จะกำหนดลักษณะโดยธรรมชาติแล้วก็ทางชีววิทยานะครับ เพศโดยกำเนิดก็มีเพศชายกับเพศหญิง <coughs> 2เพศ นะครับ ก็คือ เป็นเพศนั้นตั้งแต่กำเนิด <coughs> เพศโดยกำเนิดนะครับ ก็ทางกายภาพก็คือชายหญิง <coughs> ตามธรรมชาติ <coughs> แต่เพศวิถีเนี่ย เพศวิถี หรือการข้ามเพศเนี่ย เป็นความชื่นชอบหรือความต้องการ เพศตรงข้าม ต้องการที่จะเป็นอีกเพศหนึ่ง อย่างเช่น เพศกำเนิดเป็นชาย นะครับ แต่ว่าจิตใจความชอบ อยากจะเป็นผู้หญิง นะครับ หรือเพศกำเนิดเป็นหญิง แต่ความชื่นชอบ <coughs> อยากจะเป็นเนี่ย อยากเป็นเพศชาย อันนี้เขาเรียกว่าเพศวิถี คราวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไร ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ ในปัจจุบัน เพราะว่า <coughs> ทั่วโลกเขาให้การยอมรับกันแล้ว แต่คราวนี้ การปฏิบัติตัวเนี่ย แต่โดยจริงๆเนี่ย คนที่ข้ามเพศเนี่ยสมมติ กำเนิดเพศกำเนิดเป็นชายแต่ว่าอยากจะเป็นหญิงเนี่ยเขาก็ต้องพยายามที่จะทำพฤติกรรมการแต่งกาย กิริยามารยาทคำพูดต่างๆเนี่ยให้เหมือนผู้หญิงมากที่สุด นะครับเช่นกัน เพศกำเนิดหญิงเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอยากจะเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็ต้องแสดงกิริยาการแต่งกายการพูดการจาต่างๆให้เหมือนผู้ชายมากที่สุด นะครับ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศวิถี 1 กิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยครับแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงหรือข้ามเพศ เป็นเพศวิถีเนี่ย เรื่องกิริยามารยาท เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะถือว่า เป็นการเข้าสังคม นะครับก็คือต้องมีกิริยาที่สุภาพเหมาะสม นะครับ 2 เห็นคุณค่าของตนเอง ครับทุกคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองครับ มีความสามารถมีพรสวรรค์ต่างๆที่แตกต่างกัน <coughs> นะครับเพศวิถีเหมือนกัน คนข้ามเพศเหมือนกันนะครับหลายๆคนเขาก็ประสบความสำเร็จทั้งในระดับประเทศ บนเวทีโลกก็มี คนไทยที่เป็นเพศวิถีนะครับ นะ 3 มีความจริงใจและซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะครับ <coughs> แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมีเพื่อน นะครับ มีทั้งเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิง มีทั้งเพื่อน ข้ามเพศเพื่อนเพศวิถีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง ให้ความจริงใจต่อกัน <coughs> ไม่เห็นแก่ตัวเนาะ 4 แสดงความเอาใจใส่ห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับ เมื่อเราอยู่ในสังคมมีเพื่อน นะครับเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่กัน เป็นการรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ 5 พูดจาสุภาพเรียบร้อยเป็นผู้ฟังที่ดี การพูดจานะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าเราพูดคุยอยู่กับใคร นะครับ ถ้ากับเพื่อน ก็จะอีกแบบนึงถ้าพูดจากับผู้ใหญ่หรือพูดอาวุโสกว่าเราก็อาจจะต้องพูดจาอีกแบบนึง <coughs> นะครับ 6 ให้ความเคารพและเชื่อฟังผู้ใหญ่ อ่อนน้อมถ่อมตน นะครับเมื่อเราเจอผู้ที่อาวุโสกว่าหรือผู้ใหญ่เนี่ย นะครับ เราก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับ มีมารยาท 7 รู้จักให้เกียรติและยกย่องผู้อื่นนะครับ การให้เกียรติกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน <coughs> เป็นญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวหรือต่างๆ ต้องให้เกียรติเขา นะครับยอมรับซึ่งกันและกัน 8มีความเสียสละรับผิดชอบและห่วงใยผู้อื่นนะครับ เมื่ออยู่กันเป็นส่วนรวมนะครับ ก็ต้องมีการเสียสละซึ่งกันและกัน นะครับ ก็คือไม่เห็นแก่ตัวนั่นเอง มีอะไรก็ต้องช่วยกัน นะครับ ยิ่งเป็นงานส่วนรวมเนี่ยยิ่งต้องช่วยกันเลย 9มีความอดทนอดกลั้น เข้มแข็ง และไม่ก้าวร้าวรุนแรงนะครับ พฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยไม่เหมาะสมเลย ไม่ว่าจะกรณีใดๆ นะครับ ไม่ว่าจะก้าวร้าวกับเพื่อน กับผู้ใหญ่เนี่ยห้ามเด็ดขาด ครับ ข้อ10ช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนนะครับ เมื่อมีคนที่เดือดร้อนเนี่ย และเราสามารถที่จะพอช่วยได้เราก็น่าจะยื่นมือเข้าไปช่วย นะครับ เป็นการแสดงน้ำใจ เพราะเวลาเราเดือดร้อน จะได้มีคนอื่นเนี่ยมาคอยช่วยเหลือเรานะครับ 11 ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ การดูแลสุขภาพ <coughs> ที่สำคัญก็มี การรับประทานอาหารนะครับ ที่มีประโยชน์ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย นะครับ เข้าใจไหมลูก เงียบจริง
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ
ใจ
เข้าใจ
เปิดไมค์ได้ลูกเปิดไมค์คุยได้ครับ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ
เข้าใจ
เข้า
100% ค่ะ
เข้าใจครับ
ใช่ค่ะ
ชมพู่เข้าใจไหมลูก
เข้าใจ เข้าใจค่ะ
ลี ชาลี ครับ ใครจะพูดอะไรไหม
อะไร
ใครจะพูดอะไรไหมลูก
ไม่ค่ะ
<coughs> งั้นต่อเนาะ ปิดไมค์นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นนะครับ บางทีคนเราเนี่ย <coughs> เพศกำเนิดเนี่ย อาจจะไม่ตรงกับความชอบของตัวเองนะ ก็อย่างที่ครูบอกไปนะครับ บางคนเป็นผู้ชายอาจจะชอบอยากไปเป็นแบบผู้หญิง บางคนเป็นผู้หญิง กำเนิดเป็นผู้หญิง แต่ว่าอยากจะ เป็นผู้ชาย นะครับ เขาก็ต้องปรับปรุงลักษณะบุคลิกภาพต่างๆ พฤติกรรมการพูดการจาทุกอย่าง เพื่อให้เหมือนกับเพศที่เขาอยากจะเป็นมากที่สุด <coughs> นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ย เราก็ต้อง เมื่อเราข้ามเพศแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการวางตัว หรือมีการพฤติกรรมให้มันเหมาะสมนะครับ ให้เป็นที่ยอมรับของสังคม นะครับ การปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศ ในปัจจุบันนะครับข่าวการล่วงละเมิดทางเพศหรือการคุกคามทางเพศเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ นะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กเนี่ยยิ่งจะต้องระวังเลย เพราะบางทีอาจจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนร้าย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ จาก การสังเกตพฤติกรรม นะครับว่า คนแต่ละคนเนี่ยมีพฤติกรรม แบบไหนเข้ามาหาเราในรูปแบบไหน คิดยังไงกับเรา นะครับเราต้องรู้สังเกตเพื่อที่จะได้ป้องกันแก้ไขนะครับ <coughs> เล่ห์เหลี่ยมก็มีมากมายนะครับสำหรับคนร้าย เดี๋ยวมาดูกัน <coughs> อย่ารับสิ่งของ หรือกินอาหารหรือดื่มน้ำของคนแปลกหน้า นะครับ ถ้าเป็นคนแปลกหน้าก็คือ <coughs> คนที่เราไม่รู้จัก นะครับ ถ้าคนที่เราไม่รู้จักเนี่ย <coughs> มาทำท่าที ตีสนิท ให้สิ่งของให้ของกิน ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ <coughs> มีการจับไม้จับมือหรือว่า ถูกเนื้อต้องตัวเราเนี่ย ก็แสดงว่าเขาเนี่ยคิดไม่ดีละ ภัยใกล้มาถึงตัวนะครับให้ปฏิเสธ อย่ารับสิ่งของ นะครับ หรืออย่ารับของกินที่เขานำมาให้ <coughs> นะครับ เขาจะมาในท่าทีที่ตีสนิท เข้ามาพูดคุย เอานั่นเอานี่ให้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นดูตรงนี้ให้ดี ถ้ามีคนจะมาล่วงละเมิดทางเพศ ให้ตะโกนขอความช่วยเหลือดังๆในกรณีที่คนร้าย มา กอดจูบ ถูกเนื้อต้องตัวนะครับ ถ้าอยู่ในที่สาธารณะหรือมีคนอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยให้ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือทันที นะครับ 3 ไม่ควรเปิดประตูรับคนแปลกหน้า เมื่ออยู่บ้านเพียงลำพัง การเป็นเด็กถ้าอยู่บ้านเพียงลำพังเนี่ย ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายพอสมควร
หนูเคยอยู่บ้านคนเดียวครู กับน้อง
อ๋อนั่นแหละอ่ะคราวนี้ฟังให้ดีเลยใครเคยอยู่บ้านคนเดียวนะครับ
โอเค
ไม่ควรเปิดประตูรับคนแปลกหน้าเมื่ออยู่บ้านเพียงลำพัง <coughs> คราวนี้ <coughs> บางที คนแปลกหน้าเนี่ยเขาบางทีเขาอาจจะไม่มาอยู่ๆเคาะเคาะประตูเรียก ทีเขาอาจจะมารูปแบบที่ทำให้เราเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจก่อนอย่างเช่นอ้างผู้ปกครองหรืออ้างคุณพ่อคุณแม่เอาของมาให้ <coughs> ฝากของมาให้หรือ จะมาหยิบของที่บ้านฝากหยิบนู่นหยิบนี่จากที่บ้านไปให้ตอนนี้เราก็ต้อง เอะใจละถ้าเกิดกรณีอย่างนี้นะครับ นะวิธีการก็คือให้โทรหาผู้ปกครองก่อน นะครับ ว่า มีคน เอาของมาให้จริงไหมหรือว่าไง นะครับ ให้ชัวร์ นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเพราะว่าเราอยู่คนเดียวเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์แล้วมันจะช่วยลำบาก นะครับ 4แต่งกายสุภาพไม่ยั่วยุอารมณ์ทางเพศนะครับก็คือไม่แต่งกายที่โป๊นั่นเอง เนาะ แต่งกายให้เหมาะสมนะครับ 5อย่าเล่นในที่เปลี่ยวตามลำพังนะครับ ก็คือที่เปลี่ยวสถานที่เปลี่ยวก็คือ ที่ลับตาคน ที่ไม่มีคน นะครับ ถ้าจะไปเนี่ยควรไปกันหลายๆคนไปกับผู้ใหญ่ผู้ปกครอง หรือไปกับเพื่อน นะครับสถานที่เปลี่ยวเนี่ยค่อนข้างอันตรายมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา เวลาเราร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยจะไม่มีใครเห็นหรือได้ยินนะครับ อันเนี้ยจะสำคัญมาก นะครับสถานที่เปลี่ยวลับตาคนเนาะ อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้น 6ถ้ามีเหตุการณ์ที่ผิดปกติใดๆเกิดขึ้นต้องรีบบอกพ่อแม่หรือครูหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ทันที หากเกิดเหตุการณ์ที่คนแปลกหน้าคนใกล้ชิด หรือคนรู้จักเนี่ย มาลวนลามหรือมาอะไรต่างๆเราเนี่ย นะครับ เราจะต้องนำเรื่องเนี้ย ไปบอกผู้ใหญ่ ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับทันที เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือนะครับแล้วก็แก้ปัญหา นะครับเพราะว่าเหตุการณ์พวกนี้มันเป็นกฎหมาย ผิดกฎหมายนะครับเป็นคดีอาญานะครับ 7อย่าหลงเชื่อคำชักจูงของคนแปลกหน้า หรือคนที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับ คนแปลกหน้าเนี่ยก็จะมาในรูปแบบหลากหลายวิธีถ้าเขาคิดไม่ดีนะ <coughs> มาพูดจาหว่านล้อมให้เราเชื่อใจตายใจไปด้วยพาไปเที่ยวอะไรเขาจะมีวิธีพูดเขาอยู่ <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นนักเรียนคิดไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ปกติละ มันน่าจะเป็นเหตุร้าย นะครับ 8อย่าอยู่ตามลำพังกับคนแปลกหน้าหรือคนอื่นๆที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัว การอยู่ตามลำพังกับคนแปลกหน้านี่ไม่ควรเด็ดขาด นะครับ เพราะอาจจะเกิดเหตุร้ายกับเราได้ และยิ่ง เป็น สถานที่ที่มันเปลี่ยวเนี่ย การอยู่ตามลำพังคนแปลกหน้าเนี่ยยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลย นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์จำลอง นี่ก็บอกว่าพี่สาว ของน้องรออยู่ที่ร้านขายของเล่นข้างหน้า ให้พี่มาพาน้องไปเที่ยวด้วยกันจ้ะ เด็กผู้ชายก็บอกว่าผมไม่ไปเที่ยวหรอกครับผมต้องกลับไปทำงานที่บ้านนี้ก็คือการปฏิเสธเนาะ ต่อไป ค่านิยมเรื่องเพศ นะครับ ค่านิยมทางเพศเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีค่านิยมที่ว่า เป็นเพศที่แข็งแกร่งแข็งแรง เป็นเพศที่เป็นผู้นำ นะครับ เป็นเพศที่ต้องเสียสละมากกว่า ส่วนค่านิยมของเพศหญิงก็จะเป็นเพศที่โอบอ้อมอารี มีความเป็นแม่นะครับอ่อนแอกว่าผู้ชาย เพราะนั้นค่านิยมเนี่ยมันก็คือเรื่องจริงนี่แหละ เรื่องจริงนะครับ เพราะนั้นการปฏิบัติเนี่ยระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายก็จะแตกต่างกัน นะครับ และการปฏิบัตินะครับการปฏิบัติตนให้เหมาะสมเนี่ย คือคนเราเนี่ยมีเพื่อนต่างเพศแน่นอนอยู่แล้ว อาจจะมีเพื่อนที่ข้ามเพศมาด้วยเพราะนั้นการปฏิบัติต่อเพื่อน ผู้ชายปฏิบัติต่อผู้หญิงหรือผู้หญิงปฏิบัติต่อผู้ชาย หรือผู้ชายปฏิบัติต่อผู้ชายด้วยกันผู้หญิงปฏิบัติกับผู้หญิงด้วยกันก็จะแตกต่างกัน ก็ต้องให้เกียรติกับอีกเพศหนึ่งด้วยนะครับ สรุปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิง หรือเพศวิถีข้ามเพศเนี่ย นะครับทุกคนมีคุณค่าในตัวเองหมด นะครับ และเราก็จะต้องเรียนรู้ นะครับเพศ ตรงข้ามแล้วก็ คนข้ามเพศเนี่ยเพื่อที่จะอยู่ กันอย่างมีความสุขเข้าใจกัน นะครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เนาะ <coughs> อ้าวเดี๋ยววันเสาร์นะครับ จะมีการทำแบบทดสอบเนาะ ให้นักเรียนทบทวน บทเรียนที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยววันเสาร์จะมีบททดสอบ นะครับ <coughs> นักเรียนเปิดไมค์ได้ลูก เปิดไมค์ได้ลูก
แต่ละ
มีอะไรถามไหมครับ มาคุยกัน
ครับ
เลย
ไม่มีอะไรถามเลยเหรอ
ไม่ค่อยมีอะครูมีแต่ไม่มี
สงสัยมั่งเถอะ
มีแต่กับเพื่อนครู
ฮะ
มีแต่กับเพื่อนไม่มีกับครู
สงสัยบ้างเถอะ
สงสัยครู
คุณครูคะ
คะ
ถ้าสมมติว่ามีคน ฝากอย่างเช่นฝากของให้แล้วเราไม่รู้แล้วเราไม่มีเบอร์พ่อกับแม่ทำไมล่ะ
อะไรนะลูกอีกทีหนึ่ง
เสียงพัดลมใครอ่ะ
ถ้ามีคนบอกว่า พ่อกับแม่ให้มาเอาของและอยู่บ้านคนเดียวและไม่มีเบอร์พ่อกับแม่จะทำไงล่ะคะ
ก็ต้องดูว่ารู้จักคนนั้นไหม ถ้าไม่รู้จัก ก็ ห้ามเลย แต่ถ้ารู้จักอยู่ ก็ต้องระวังตัวหน่อยแล้วกัน นะครับ ถ้ารู้จักอยู่เนาะ ถ้าเป็นคนสนิทคนใกล้ชิดก็ยังพอยังไว้วางใจได้อยู่ลูก แต่ถ้าเกิดไม่รู้จักเนี่ย
คุณครู
ปฏิเสธไปเลยครับ
คุณครู
ครับ
หนูเคยหลงในโรบินสันปราจีนบุรีด้วย
อะไรนะ
โอ้
หนูเคยหลงในโรบินสันปราจีนบุรีด้วย
ทีไม่เกี่ยวที่ทีก็เข้ามาครู
หลงในโรบินสัน
จีนบุรี
มันน่าหลงตรงไหนโรบินสันมาจีน
วันเสาร์
<laughs> นะ
ไปถามที่ธนาคาร มีคนที่ใส่เสื้อนกฮูกไหม
<laughs>
แม่หนูบอกว่าถ้าหลงกันก็ไป
สวัสดี
รปภ หนูยังจำความได้อยู่และหนูก็ไม่อยากหลงอีกแล้ว
โอ้ยโตแล้วไม่หลงแล้วลูก
ครูวันนี้มีการบ้านไหม
อ้าวก็ครูบอกว่าวันศุกร์เอ้ยวันเสาร์
วัน
จะมีแบบทดสอบส่งไปให้นะครับ
มาทดสอบ
ให้ทบทวนบทเรียนที่ผ่านมา
Google Form
ทดสอบใน Google Form ครู
แล้ว ฮะ
แบบทดสอบแบบยังไงครูหรือว่าใน Google Form
ใช่ครับ
ยังไงครู
ใช่ครับ
อุอุ
Google Form ครับ
อะอะอุอุอุ
วันเสาร์จะมีแบบทดสอบก็ให้ทบทวนบทเรียนที่ เรียนมาแล้ว ใครถามอะไรไหมลูก
อยากคุยกับเพื่อนแล้วครู
มาพูดคุยกัน ฮะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วครู
ไม่มีค่ะ
เป็นแค่นี้
ไม่คุยกับครูเหรอ
เพราะตอนเด็กๆหนูไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบที่ครูเล่ามา
อะไรมาเนี่ย อะไรเนี่ย
ก็ไม่มีเลยครู
เอาเผื่อมีทำไงอ่ะ
อีฟหนู
หนูก็ไม่มี
ก็ต้องรู้ไว้
ไม่มี
เหตุการณ์ ค่ะ
ใช่ครู
ไม่ได้เฉพาะแต่เด็กหรอก
หนูก็ไม่มี
บางทีผู้ใหญ่เขาก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ได้
โอ เออเออ อ๋อ
ตอนนั้นมีคนส่งของ มาที่แยก เขาเป็นนักเรียนของพ่อ
ลิ้นแบบยาวยาว ยาว
คืออะไร
อ่ะ <coughs> โอเคเนาะ ไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่มี
โอ้หนูออกได้
ฮะ
แบตหนูเหลือ5%
หนูอยากออกหนูอยากคุยกับเพื่อน
โอเคครับอ่ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอีกเนาะ
ค่ะ
ครับโชคดีลูก
บ๊ายบาย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ